แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 มาอัปเดตแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ ล่าสุดนายกรัฐมนตรีเคาะ 15 กุมภาพันธ์ นัดประชุมบอร์ดชุดใหญ่ลุยแจกเงิน 10,000 บาท เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวัน โดยล่าสุด 9 กุมภาพันธ์นะคะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ส่ง 8 ความคิดเห็นเรื่องนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตให้กับรัฐบาลแล้วว่ายังไม่มีเอกสารส่งถึงอย่างเป็นทางการ แต่ก็ได้เห็นแล้วในรายละเอียดมีข้อห่วงใยบางประการเช่นเรื่องขอบเขต กรอบอำนาจพระราชบัญญัติหรือพรบ.ปปช.ตามมาตรา 32 ให้พูดถึงการที่สามารถให้ปปช.สามารถทำข้อเสนอแนะเรื่องนโยบายได้แต่เป็นเรื่องของการป้องกันทุจริต แต่เรื่องนี้เป็นการท้วงในลักษณะที่บางข้อเป็นอำนาจขอบเขตของรัฐบาล โดยเห็นเอกสารตามสื่อแต่ยังไม่มีอย่างเป็นทางการหากเป็นเช่นนั้นจริง เราคงจะนำเข้าไปในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายในครั้งหน้า นายกรัฐมนตรีได้ระบุวันมาแล้ว หากไม่มีการเปลี่ยนแปลง ก็คือวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ โดยนายจุลพันธ์ได้ย้ำว่ากรอบงานยังเหมือนเดิมและเดินหน้าโครงการต่อไป โดยจะมีการตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อตรวจสอบการทุจริต รับฟังความคิดเห็นในสังคมรวมถึงการเชื่อมต่อกับระบบการเงินอื่นๆ เพื่อให้ตัวระบบมีความครอบคลุมมากขึ้น หากเอกสารของปปช.เข้ามาทันคงนำเข้ามาหารือในที่ประชุมด้วยเช่นกัน เพราะบางประเด็นอาจเป็นความไม่เข้าใจของปปช.ในเบื้องต้น หรืออาจจะได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนแต่เราก็ชี้แจงได้ เช่นเรื่องกลไกเปลี่ยนเป็นการกู้เรื่องบล็อกเชนที่ตอบง่ายมากซึ่งเป็นความเข้าใจที่แตกต่าง แต่สามารถชี้แจงได้ส่วนเรื่องใดที่ต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติม เราจะหาหนทางชี้แจงทำความเข้าใจต่อไป เมื่อถามถึงกรณีความเห็นของปปช.มีเรื่องของรายละเอียดนโยบายที่ไม่เหมือนกับเมื่อหาเสียงอาจจะเข้าข่ายสัญญาว่าจะให้ขอให้คณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.ดูในเรื่องนี้มีความกังวลหรือไม่นายจุลพันธ์ก็ได้กล่าวว่าต้องเรียนว่านโยบายในอดีตที่ผ่านมารัฐบาลชุดก่อนแทบไม่มีเลยตนก็ท้วงติงและอย่างน้อยเราทำตามที่เราบอกไว้ถึงแม้รูปแบบจะเปลี่ยน หากไม่อ้างถึงนโยบายของพรรคการเมืองต้องเรียนว่าตอนนี้ทำนโยบายทุกนโยบาย เมื่อเขียนส่งต่อกกต.จะมีการกำหนดว่าขึ้นกับสถานการณ์เศรษฐกิจและสังคมเพราะเมื่อความเหมาะสมเปลี่ยนไปเรามีความจำเป็นต้องเปลี่ยนนี่และนี่ไม่ใช่นโยบายของพรรคการเมืองเป็นนโยบายของรัฐบาลซึ่งรัฐบาลประกอบขึ้นจากพรรคการเมืองหลายพรรคเมื่อมีการหารือตกลงกันแล้วมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมเราจะยึดเอานโยบายพรรคใดพรรคหนึ่งทั้งหมดเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วต้องผสมผสานกันทั้งหมดเพื่อหาความลงตัวที่สุดและเดินหน้าได้เมื่อถามถึงกลุ่มเป้าหมายยังเป็นกลุ่มเดิมหรือไม่นายจุลพันธ์ก็ได้กล่าวว่ายังคงเป็นกลุ่มเดิมยังไม่เปลี่ยนแปลงโดยนโยบายนี้ที่ปปช.ตั้งข้อเสนอแนะให้ โดยนโยบายนี้ปปช.ตั้งข้อเสนอแนะในข้อท้ายๆดูเหมือนจะนำเสนอว่าให้กลับไปใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งในขณะนี้เปลี่ยนรัฐบาลแล้วเราเห็นความชัดเจนว่ากลไกของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาในการกระตุ้น ฟื้นฟูเศรษฐกิจได้เป็นเพียงการหยอดน้ำข้าวต้มเราจึงต้องมีกลไกในการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ออกมาฉะนั้นแนวคิดในการทำนโยบายแน่นอนว่า เป็นของรัฐบาลเพราะรัฐบาลมีความรับผิดชอบต่อประชาชน ส่วนเงินดิจิทัลวอลเล็ตจะได้ใช้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ขออนุญาตไม่ตอบตรงนี้เพราะถ้าบอกไปแล้วเดี๋ยวจะเป็นการกะเกณฑ์แล้วไม่ถูกต้องจะไม่เป็นผลดีเมื่อถามว่าในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ที่มีการประชุมจะเป็น จุดชี้วัดว่าจะเดินหน้าโครงการต่อไปหรือไม่โดยนายจุลพันธ์ก็ได้ตอบว่าตนคิดว่าเราชัดเจนว่าเราจะเดินหน้าส่วนกรอบเวลารอให้สะเด็ดน้ำก่อนให้ฝุ่นหายตลบก่อนแล้วจะเห็นชัดขึ้นนี่คือความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ 10 กุมภาพันธ์ 2567